สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชา การดูแลสุนัขและแมวสูงวัย หรือ Golden Age Pet Care เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประชากรจำนวนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่วัยเกิน หกสิบ ปี ทำให้เราเข้าสู่สังคมสูงวัยหรือว่า Age Society อย่างชัดเจนนะครับ ในสุนัขและแมวก็เหมือนกันนะครับ เราต้องมีการดูแลเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับ เพราะว่าในเรื่องของคนนะครับ เมื่อประเทศเราเนี่ยครับ ประเทศไทยเข้าสู่ในสังคมของผู้สูงวัยที่เพิ่มมากขึ้น มีการเตรียมตัวในแง่ของภาครัฐบาล ในแง่ของผู้สูงวัยเองและคนรอบข้าง แต่ในมุมมองของสุนัขและแมวนะครับ เมื่อเขาอายุมากขึ้น เข้าสู่สังคมสูงวัยเช่นกัน เขาคงไม่รู้ตัวนะครับ ว่าเขาจะต้องเตรียมตัวอย่างไร ผู้เลี้ยงนะครับ หรือว่าพ่อแม่ของน้องหมาน้องแมวอย่างเราเนี่ยแหละนะครับ จำเป็นที่จะต้องเริ่มเตรียมตัวเขา เริ่มเตรียมตัวตัวเองนะครับ ที่มาของรายวิชานี้จึงเกิดขึ้นว่าเราพร้อมไหมนะครับ ที่เราจะดูแลเขาเมื่อเขาเข้าสู่ในช่วงวัยที่เพิ่มมากขึ้น ประเด็นของเนื้อหารายวิชานี้ที่เราจะพูดคุยกันนะครับ เริ่มตั้งแต่เรื่องของการเตรียมตัวว่าเมื่อไหร่เราถึงจะทราบว่าสุนัขและแมวที่เราเลี้ยงเนี่ยเขาเริ่มเข้าสู่ภาวะสูงวัยหรือว่าแก่แล้วนะครับ จากนั้นการดูแลเปลี่ยนแปลงเช่นในเรื่องของโภชนาการอาหารมีความจำเป็นอย่างไรที่เราจะต้องดูแลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารที่เขาจะทานจำนวนมื้อคุณภาพปริมาณต่างๆ แล้วสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะคุยกันถึงเรื่องของโรคต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นโรคของกระดูกข้อเสื่อมโรคหัวใจโรคตับโรคไตหรือการให้ยาในกรณีที่น้องเนี่ยเริ่มป่วยแล้วนะครับซึ่งถ้าเราทำความเข้าใจในเรื่องของโรคต่างๆพวกนี้ได้ดีขึ้นนะครับเราอาจจะไม่จำเป็นต้องรอให้เขาเป็นโรคนะครับเราสามารถที่จะช่วยป้องกันหรือว่าช่วยชะลอความรุนแรงของอาการของโรคได้เขาก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและอยู่กับเราไปนานขึ้นสุดท้ายแล้วถึงวันหนึ่งเมื่อวันที่สุนัขและแมวของเราเนี่ยเขาจำเป็นต้องกลับดาว เรามีวิธีที่จะเตรียมตัวเตรียมใจอย่างไรรายวิชานี้มีคำตอบ ในเนื้อหาของรายวิชานี้นะครับประกอบด้วยทีมวิทยากรทั้งจากคณาจารย์และคุณหมอจากโรงพยาบาลสัตว์เล็กคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เรียนเนี่ยจะได้นำความรู้ไปใช้เป็นประโยชน์ในการที่จะดูแลน้องหมาน้องแมวของเราเนี่ยให้มีอายุยืนยาวจวบจนวันสุดท้ายที่เขาต้องเดินทางกลับดาว